สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี FC พี่จ่าทุกท่านนะครับ บรรยากาศตอนเที่ยงครับพี่น้องนะครับเที่ยงนี้พี่จ่าปทุมราชนะครับมาเปิดราคางัวให้พี่พรคนสวยครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้พี่พรมีงัวฝากพี่น้องทั้งหมด3ตัวเนาะพี่เนาะ
ค่ะสามตัวค่ะ
3 ตัวยิ้มเปื่อยๆกินข้าวเที่ยงเหรอพี่
ยังค่ะ
หรือเพิ่งกินข้าวเช้า
<laughs> จะกินข้าวเช้า
มีงัวมาฝากพี่น้องใหญ่ๆครับ3ตัวนะครับงัว มีควายตัวหนึ่ง
ค่ะ
เนาะควายพ่อพันธุ์ตัวหนึ่งพี่น้องนะครับควายตัวผู้นะครับเดี๋ยวเราเบิ่งงัวแต่ละตัวน้ำกันครับ
ค่ะ
กับพี่พรนะครับอยู่บ้านสหกรณ์นิคมตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวเราเบิ่งงัวตัวแรกครับพี่น้องนะครับ นี่ครับเป็นสมเจ้าวีโก้2 ล้านไปแล้วครับพี่น้องสีเข่า2 เดือนแล้วนะครับเปิดราคาเท่าไหร่ครับพี่พร
เปิดราคา65ค่ะ
65,000ครับพี่น้องนะครับงัวตัวแรกเด้อ นะครับถ่ายสูงเลยครับพี่
145ค่ะ
145บวกลบครับพี่น้องนะครับเคยไปดูกันจักตัวแล้วครับ
แล้วมีลูกมาแล้วตัวหนึ่งค่ะ
เคยไปดูละหนึ่งตัวเด้อพี่น้องเด้อถ่ายสูง145บวกลบครับเป็นบามันรูปผสมงัวไทยใหญ่พี่น้องนะครับใหญ่ๆหน้าหนาเงาๆงัวตัวนี้ พี่พรเพิ่นเปิดราคาอยู่ที่65ครับ65,000นี่ครับตอนนี้เพิ่นผสมเจ้าวีโก้ไว้ครับพี่น้องนะครับมีใบมีหลอดเด้อนี่ วีโก้2 ล้านครับวันที่ผสมครับวันที่13 มิถุนายน65ครับกำหนดคลอด23 มีนา66ครับพี่น้อง นะครับได้เดือนกับอีกเดือนเคิงพี่น้อง นะครับเดือนเคิงงวดตัวนี้นะครับผ่านลูกหนึ่งมาแล้วเนาะ ลำโตยาวหนังหนาอ่างลึกพี่น้องนะครับ สีงามพี่น้องเอ๋ยขวัญจับอยู่หมองนั่งทับนะครับ ประกันตำนี้คาโทคาถอนนะพี่เนาะ
ค่ะ รับประกันค่ะ
นี่ครับงวดตัวแรกพี่น้อง นะครับ65,000ต่อรองได้ครับพี่น้อง ผู้ใดมักหน้าหนาใหญ่ๆนะครับถ่ายสูง145บวกลบนะครับ เพศดำครับเงาหางใหญ่พี่น้องพ่วงหางสีดำนะครับ เพิ่นย่านก้นแต่บ่อยากให้เขา <laughs> บางที พี่จ่าไปเล่งกล่องแต่เพิ่นก็ตื่นในงัวเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
นี่ครับพี่น้องหน้าหนาครับจมูกสีดำบ่สีกบ่แหวงครับพี่น้อง งัวเคยไปดูกันหนึ่งตัวครับบรรยากาศตอนเที่ยงครับพี่น้องนะครับพี่พ่อเนี่ยเพิ่งกินข้าวเช้าเพิ่นว่า <laughs> ยากหลายเพิ่นว่าเอิกใหญ่ครับกีบเล็บงามพี่น้องงัวตัวแรกนะครับครับเบิ่งฟังสายพี่น้องโอ้ยพี่น้องหนาหลายงัวตัวนี้นะครับหนังหนาอ่างลึกนะครับลำโตยาวๆหนาโหนกงามครับพี่น้องท้ายสูง145บวกลบครับพี่พรนะครับ เปิดไป65,000เนาะพี่
ค่ะ 65,000 ค่ะ
ต่อรองได้บอกง่ายครับกับพี่พรพี่น้องผสมได้เดือนกว่าเลยครับผสมเจ้าวีโก้ไว้พี่น้อง เนื้อหนังดีอ้วนนะครับสดใส นี่ครับพี่น้อง นมสีเต่าเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
กีบเล็บปกติดีนะครับบรรยากาศตอนเที่ยงครับพี่น้องนะครับ มาเปิดราคางัวให้พี่คนสวยครับพี่พรที่เก่านะครับ เนื้อหนังดีเพศดำพ่วงหางดำพี่น้อง นี่ครับ เศร้ายานนะเริ่มเศร้ายานแล้ว
<laughs>
เงาหางใหญ่พี่น้องนี่ครับเพศดำล่ามข้างล่าง พ่วงหางสีดำนมสีเต่านะครับ งัวตัวแรกนะครับ 65,000 ได้สดได้อ้วนครับ ผสมพอพันธุ์ดีพี่น้องครับเจ้าวีโก้2 ล้านพี่น้องมีใบมีหลอดเด้อพี่น้องเด้อ นะครับประกันค่าทกค่าถอนส่งสุดส่งจมกับพี่พรนะครับ ค่าทกค่าถอนพี่ประกันได้จักมือพี่
1 ถึง 10 วันค่ะ
หนึ่งเอา10 มือเนาะ
10 มื้อค่ะ
10 มือได้พี่น้อง10 วันนะครับภายใน10 วันค่าทกค่าถอนพี่พรก็รับคืนพี่น้องนะครับประกันให้นะครับ บางข้อกับประกัน3 มือแต่พี่พรให้10 มือไปเลยนะครับ งัวตัวแรก นี่ครับพี่น้อง 65,000 ครับ มือนี้เมียฝากพี่น้อง3ตัวครับงัวกับควายตัวหนึ่งพี่น้อง นะครับบรรยากาศตอนเที่ยงครับพี่น้อง แดดก็ออกข้าวหนึงนี่ก็ครึ้มนี่ก็แดดพี่น้องฝนมาตกจะเถื่อเนาะพี่เนาะ
จ้า
นี่ครับหน้าบ้านหน้าคอกงัวพี่เพิ่นยิ้มเปื่อยๆอยู่หลังงัวเพิ่น <laughs> งัวใหญ่ไร นะครับน้ำลางลาไปหอนนมสีเต่านะครับกีบเล็บงาม สดใสครับงัวตัวแรก 65,000 ครับต่อรองได้ครับกับพี่พรครับโทรมาต่อเลยพี่น้องเอ้ยนี่ครับตัวใหญ่ๆสินะครับ ต่อไปครับพี่ไปเบิ่งงัวตัวที่2นะพี่บาดนี้เนาะ
จ้า
โอ้ยตัวแรกก็ใหญ่แล้วพี่น้องนะครับ เนื้อหนังดีแห้ง โอ้ตาดหลังพี่น้องเอ้ย แขวนเอิดเติด ตัวที่2ครับพี่น้องนะครับนี่ งัวบรามันดูผสมครับตัวที่2ถ่ายสูงได้ครับพี่ตัวที่2
ค่ะสูง140ค่ะ
140ครับพี่น้องนะครับเปิดราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
เปิดราคา59ค่ะ
59,000ครับพี่น้องเป็นตัวที่2นะครับเพิ่นสมบ่ครับพี่
ยังค่ะ
ยังไม่ทันผสมแยกลูกนะครับเนาะ
ค่ะเพราะแต่แยกลูกได้2 อาทิตย์ค่ะ
ใน2 อาทิตย์นะครับเคยไปดูจักตัวแล้วพี่
เคยมีลูกมาแล้วตัวหนึ่งค่ะ
เคยไปดูกัน1ตัวนะครับ59,000ราคาห้องครับพี่น้อง เป็นบรามันดูผสมครับพี่น้องอ่างดีเรื่องวัวตัวนี้นะครับอ่างดีเพศดำนะครับพ่วงหางดำนุ่มจักเต่ามุมซีป่ะพี่
นมซีเต่าค่ะ
นี่ครับเคยไปดูจักตัวพี่
ตัวหนึ่งค่ะ
ตัวหนึ่งนะครับผ่านลูกหนึ่งแล้วพี่น้อง นะครับเปิดราคาอยู่ที่59,000ต่อรองเลยครับ หนังหนาอ่างลึกครับงอตัวนี้พี่น้องตัวที่2นะครับเด้อเขาก็เป็นเขาจากนะครับปลายเขาแต่งให้เรียบร้อย อาจจมูกสีดำครับโปสีโปแบงพี่น้อง เอิกเผาใหญ่ครับกีบเล็บปกตินะครับ ตัวที่2แยกลูกมาย่างมาผสม แยกได้จักมือพี่2 อาทิตย์เนาะ
ค่ะ
นี่พี่น้องนะครับ งัวอ่างทองดีครับพี่น้อง ประกันค้าโทค้าถอนนะพี่เนาะ
ค่ะรับประกันค่ะ
59,000นะครับถ่ายสูง140บวกลบพี่น้อง เป็นงัวตัวที่2ครับเป็นบรามันดูผสมนะพี่น้องขวัญเพิ่นจับจุหมองนางทับนะครับ นี่ครับเขากับเขาจากพี่น้อง เนื้อหนังดีนะครับขีบเล็บปกติดีน้ำลางเพิ่นเอา นุ่มสีเต่านะครับบ่มีติ่ง พ่วงหางสีดำเพศดำครับเป็นงัวเครื่องดำเด้อพี่น้อง นะครับแยกลูกมาได้ประมาณ2 อาทิตย์นะครับยังไม่ทันผสมนะพี่น้องทารอบต่อไปเอาครับ พี่พรเพิ่นเปิดไว้59,000คือยืนเฉิดดีนะพี่
จ้ะ
<laughs> ยืนงามพี่น้องพูดตรงหลังยืนนิ่งกับเพิ่น เศร้าย่านละ <laughs> หัวเราะ แผ่นหลังพี่น้องเอ้ยแปนเอิดเติดนะครับเนื้อหนังดี เพศสีดำเอาไกลๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับเบิ่งแผ่นหลังเพิ่น เพศสีดำครับพ่วงหางสีดำ บตีตัวนี้หูอยู่
ค่ะโหอยู่ค่ะ
เพิ่นก็หูแต่ละพี่ นี่ครับท้ายสูง140บวกลบครับ เคยมีลูกแล้ว2ตัวประกันตำนี้คาโทคาถอนที่เก่า10 หมื่นแล้วพี่เนาะ
ค่ะ
พวกสวงพวกยังเกาอีตำนี้เอ็นบ่ครับพี่
ค่ะ
พี่น้องนะครับ ตัวที่2เด้อหาทิพเก่า ต่อได้ครับพี่น้องโทรมาต่อเอา พี่พรเพิ่นใจดีดอก กินข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยง <laughs> ร่วมกันเลยนะพี่นะ
ร่วมกันค่ะ
ม้วนใส่กันเลยนะครับหน้าตามันใกล้ๆนี่ นะครับมีขนขาวๆบางๆเมื่อกี้เส้นอยู่หน้าเพิ่น ละเอียดพี่น้องกีบเล็บนะครับ ไปพี่ตัวที่3บาทนี่
ค่ะ
ย่างไปเลยนะครับ59,000ต่อรองได้ ต่อไปตัวนี้เลย
อีหยังขึ้นในท้อนลักบัดนี้
รักแล้วบ่ เพิ่นยืนนิ่งนี่ดอกมันยัง
อ๋อ ลักคนงอ
ตัวที่3นะครับ อ้าวลักถอนกับบ่ไปตัวนี้
บ่ค่ะเพิ่นบ่มันเป็นลักอันลักงอ
ตัวนี้ครับเปิดราคาเท่าไหร่ครับพี่
เพิ่นราคา57ค่ะ
57,000นะครับพี่น้องเป็นตัวที่3นะครับนี่ เป็นบรามันลูกผสมเพื่อกันนะครับท้ายสูงเลยครับ
ใส่ถุง138บวก
138บวกนะครับเนาะ
ค่ะ
ใหญ่อยู่พี่น้องนะครับ138 140พุ่นละ
ค่ะ
ผ่านลูกหนึ่งแล้วบ่ครับ
ยังค่ะยัง
ลูกงัวสาวมันบ่
ค่ะ
งัวแม่สาวครับพี่น้อง นะครับเป็นบรามันลูกผสมพี่น้องงัวแม่สาวนะครับ นี่จมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหวงพี่น้อง ผสมบ่ครับพี่
ยังค่ะ
ยังไม่ได้ผสมนะครับเนาะ ตัวที่3เปิดราคาเท่าไหร่ก็
เปิดราคา57ค่ะ
57,000นะครับตัวที่3พี่น้อง57,000เพศสีดำนะครับ พ่วงหางสีดำนี่พี่น้องนะครับสีงามนะครับ เป็นงัวเครื่องดำงัวแม่สาววัย2 ปีกว่าๆยังมาทำผสมเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
นี่ครับ57,000ครับต่อรองได้พี่น้องกีบเล็บนะครับปกติดี นุ่มสีเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
นุ่มสีเต่านะครับ เป็นตาหูอยู่ <laughs> รักมันหักวะ
หูอยู่ค่ะ เพราะว่ามื้อเช้าจับเพิ่นอาบน้ำอยู่นะคะ
อ๋อยับอาบน้ำ
ขี้เพิ่นหลาย
ตัวใหญ่ๆพี่น้องนะครับท้ายสูง138บวกนะครับ140พุ่นละ นะครับสนใจก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมนะครับเป็นงัวตัวที่3นะครับงัวแม่สาว เป็นบรามันลูกผสมนะครับ ย่างนะลูกเป็นของเชือก นี่ครับเนื้อหนังดีเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ตัวที่3นะครับ57,000ประกันตำหนิคือเก่านะครับพระพี่พร ยังมาทำผสมครับแม่สาว พร้อมผสมนะครับ สนใจก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมนะครับพี่พร มีมา3ตัวใส่เดียวกันหมดเลย
ค่ะ
<laughs> มีตัวงามพี่น้องพูดเลี้ยงรับทราบอยู่นะครับ ตัวที่3 57,000เนาะพี่เนาะ
ค่ะ
นี่ครับต่อรองได้ประกันตำหนิคือเก่าเนาะพี่เนาะขาโทขาถอน
ค่ะรับประกันค่ะ
นี่ครับเบิ่งน้ำกันได้อพี่น้องเด้อ เนื้อหนังพอดีเด้อพี่น้องใหญ่อยู่เด้อ น่าสิ140ดอกพี่ความสูง
ค่ะ
<laughs> บางเทื่อมันก็เขาวัดไก่ว่าไดพี่เนาะ
แม่นค่ะแม่น
บางเทื่อคือว่าล่ะพี่น้องนะครับมันก็ตื่นใหม่ ง่วงหูเจอใหม่ไปตื่นเด้อพี่น้อง
แม่นค่ะ
ตาหลังกว้างๆครับเพจดำพ่วงหางดำนะครับงัวแม่สาวพร้อมผสมครับพี่น้อง 57,000 ตัวใหญ่ๆครับพี่น้อง นี่ครับเป็นบรามันลูกผสมนะครับ สนใจก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมหน่อยครับ พี่พรโอ้ตัวที่2ยืนงามๆผม นะครับต่อไปเข้าไปเบิ่งควายมาพี่
ค่ะ
ควายพอพันธุ์ครับบัดนี้ เอาพี่น้องบรรยากาศสดๆขึ้นออกจาก <laughs> เพิ่นนอนกับน้องเพิ่นพี่น้องน้องเพิ่นอยู่ข้างล่างเพิ่น
<laughs> ขึ้นเขาจากน้ำ
อ่ะขึ้นไปลูก เป็นเพศผู้ไปลูกปะ เป็นญาติพี่จ้าปะเอาเดี๋ยวถอย อ่ะเบิ่งน้องเบิ่งทางยางเลย โอ้ยตันจูรูพี่น้องเอ้ย อ่ะต่อไปเปิดราคาควายครับพี่น้อง มืดตึ๊บ <laughs> รายละเอียดอยู่ ตามภาพฉายได้พี่น้องนะครับ ตามภาพฉายพี่จ้าพอหูกันรายละเอียด <laughs> อ่ะเป็นควายเพศผู้นะ
ค่ะ
พี่เนาะ
ค่ะ
อ่ะหนาเพิ่นครับตรงเขาจะวัดตรงข้างหนานปะ
แม่นค่ะ
ตรงหนอกมัน
140ค่ะ
140บวกลบนะครับ ไว้จักปี
2 ปีกับ2 เดือน
2 ปี 2 เดือน
ค่ะ
เป็นควายเพศผู้พี่น้อง นะครับงามบ่งามพี่น้องเบิ่งเอาตามภาพฉายครับเปิดราคาเท่าไหร่พี่พร
49ค่ะ
49,000 ครับควายตัวนี้แล้วพี่น้อง 49,000 ต่อรองได้นะครับเนาะ
ค่ะ
ขึ้นจากน้ำใหม่ๆสดๆด้วยพี่น้อง อ่ะเบิ่งถ่ายเพิ่นบัดนี่เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อรายละเอียดนี่ครับ พ่วงหางสีดำไข่ดำเบิ่งทายางพลดเล็บใหญ่ ตรงคอเพิ่นกับเพิ่นใส่สอยใส่หยังก็เฮ้อพี่จ้าก็บ่รู้ดอก <laughs> เอา
อ่า ค่ะแม่นค่ะได้สอยอะค่ะ
เบิ่งตามเลยพี่น้องนะจมูกเพิ่นนะครับบ่ฉีกบ่แหวง อ่ะกีบเล็บเล็บใหญ่พี่น้องนะครับโครงสร้างใหญ่ๆงัว
ข้อตันค่ะ
ตันจูรู ควาย2 ปีกว่าๆนอนน้ำตรงอะไรเพิ่นวัดได้140บวกลบเด้อพี่น้อง เปิดราคาอยู่ที่
สี่
49,000ไว้ตำนี้เนาะพี่เนาะ
บ่มีค่ะ
ประกันตำนี้คือเก่านะครับ พวกสวงพวกขาคือกันแหละกับงัวพี่น้อง
ค่ะ
<laughs> พี่พรประกันให้นะครับ49,000ราคาห้องราคาเปิดครับพี่น้อง เบิ่งกีบเล็บเพิ่นนี่เล็บใหญ่อยู่พี่น้อง นี่ครับ เป็น ลูกของตัวเล็กกับนาซิดูเนาะรู้ปะ
ค่ะ
<laughs> บ่รู้
บ่รู้ค่ะ
เอาตามนี่พี่น้องตามภาพใช้นะครับตาม นี่ละรายละเอียดนะครับควาย2 ปีกว่าๆนะครับ สูงกับ140บวกลบครับวัดตรงด้านหน้าเพิ่นตรงนี้นะครับ เพศผู้พี่น้องเพศผู้นะครับบ่มีตำหนิอีหยังครับขาทกขาถอนกับบ่มี นะครับพวงสวงพวงหยังประกันให้พี่น้องเบิ่งต้นไทย แผ่นหลังเพิ่น แผ่นเอิดเติด หูตัวละพี่
ค่ะรู้ค่ะ
ไปนอนน้ำ <laughs> เพิ่นว่ายน้ำเก่งบ่ ควายเขาว่าออกลูกออกมากับว่ายน้ำเป็นหรอบ่
เก่ง ค่ะแม่นควายเพิ่นจะอยู่กับน้ำค่ะ
แม่นบ่ <laughs> บ่ต้องหัดยาก
ค่ะ
มันบ่จมเนาะ อ่ะมื้อนี้กะมีมาฝาก งัว3โตครับควายเพศผู้ตัวนึงพี่น้องนี่นะครับงามบ่งามพี่น้องพิจารณาเอาเด้อครับ เพราะว่าพี่จ่าบ่รู้เรื่องรายละเอียดเรื่องควาย สมัยน้อยก็เลี้ยงอยู่ดอกแต่ว่า <laughs> จำความบ่ได้แล้ว นี่ <laughs> พี่น้องเบิ่งหน้าตาเอานะครับ โอ้ตรงปลายคือเอียงก็คือ ตรงเอียงก็ตรงตาเพิ่นไหม คือพอพันธุ์ไอ้ตัวนั้นนะงามๆเลยพี่ เห็นว่าขาวๆอ่ะเอิ้นหยัง
อ๋อตรงอัน อัน
พี่จ่าเอิ้นบ่เป็น คือพอพันธุ์ผมเบิ่งนี่ตัวละล้านนะเจ้าเห็นบ่ตรงตามันพี่น้อง
อ๋อของอิหยัง
ผมเห็นอยู่เด้นี่ใส่ข้อก็มี
อิหยังเก่าเก่า <laughs> แม่นค่ะแม่น
เห็นไหมว่าตรงตามันพี่น้องเห็นบ่ นี่ บ่จักเลยพี่น้อง <laughs> ตันหูกับคอมเมนต์มัน <laughs> ผมบ่รู้เรื่องควายครับพี่น้องต้องกราบขออภัยครับเบิ่งตามภาพชายเด้อ49,000ครับประกันตำนี้กับพี่พรครับมื้อนี้บรรยากาศตอนเที่ยงครับพี่น้องพี่เพิ่นก็เพิ่งกินข้าวเช้าแล้วนะครับข้าวเที่ยงข้าวเช้าม่วนใส่กันเลย นะครับอ่ะปล่อยเพิ่นลงน้ำแล้วพี่สนใจตัวใดนะครับงัว3โตต่อรองไหนครับพี่พรครับเพิ่นเว้าง่ายพี่น้องโทรมาต่อเลยอยากได้ราคาเท่าไหร่ครับ ถูกใจตรงกันกับราคากะ แบ่งปันไปเลี้ยงครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่จ่าปทุมราชนะครับ กับพี่พรนะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปจูง <laughs> จูงง่าย เอาเป็นพอพันธุ์ใดไม่จักนี่